โหดอกนี้เท่าไหร่วะเนี่ย บึ้ม 13,000เชี่ย มาแล้วไง เป็นไง ต้องสู้กับมัน ต้องงี้ดิ เออ รู้เรื่องเลย โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Opera Dynasty ค่าย PG นะครับ ก็คลิปนี้ก็เด็กต่ำกว่า 18 ปีก็ไม่ควรดูนะครับ หรือว่าดูกับพ่อแม่ก็ได้นะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู เล่นเกือบทุกวันนะ ก็ฝากตัวติดตามไว้ด้วย ไม่ใช่หน้าม้าอะไรอย่างนี้นะ ก็เล่นไปแบบ หาตังค์อะ ช่วงนี้ตังค์มันหายาก ก็ไปเจอ bet 10ก่อนแล้วกัน สัก bet 10ไปก่อน
Okay.
หมุนไปก่อน วันนี้ก็เอาทุนมาไม่เยอะนะ เอาทุนมา 3,500 นะ bet 30 auto ไปก่อนดีกว่า ไม่อยากพูดอะไรมากก็วันนี้อยากมาแบบเฟี้ยวๆ นิ่มๆ กินสบายๆหรือเปล่า ก็เกมนี้ก็ ถือว่าดีนะ ผมชอบนะเกมเนี้ย ตอนนี้ก็เล่นอยู่ประมาณ ช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่ม เวลานี้แตกดีได้กับได้ตลอดเลยก็ไม่ตลอดนะ แต่ก็ได้ เพราะช่วงนี้โควิดก็ปั่นกันเข้าไปนะครับ อย่าไปยอม อยู่บ้านเฉยๆก็ หาตังทางนี้เอาได้ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับคนมีทุนก็พอเล่นได้นะ แต่ทุนน้อยๆก็ปั่นน้อยๆหน่อย อันนี้ผมพอมีทุนมาวัดกับมันนะ คอมโบต่อเนื่องเลย เอาเรื่องอยู่ โหเอ scatter ก็จะมา อะไรวะเนี่ย ไปดิ ไอ้หน้ายิ้มมาดิ เออ เอมา สวยดิ มาอย่างดีเลยอะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่เนี่ย คอมโบต่อเนื่องอยู่แต่ยังแต่ก็กินตังค์มาไปแล้วนะ เสียงร้องแม่ง เสียงเกมแม่งแบบ เร้าใจอ่ะ เจอหน่อย เออ สวยดิ เด็กไม่มา หน้ายิ้มยิ้มไม่มา ก็ มาแล้วไง เออ เอาไม่เชี่ยหรอก มาแบบโชว์เฉยอะ ก็ ทุกคนก็จะเจอกับปัดแล้วมันไม่เข้าใช่ไหม ก็สุดผมแล้วก็ลองมาทำตามได้ก็กด auto ไปก็ เดี๋ยวดูให้ดีกว่า ติดตามดูดีกว่า ว่ากดยังไง ก็ไม่มีอะไรมากก็ ส่วนมากเทคนิคผมก็ auto อะกด auto ไปก่อน ไม่ได้มีอะไรมากเลย auto แล้วก็ย้ำมั่งอะไรมั่ง ถ้าจะไปซื้ออย่างเดียว ขาดทุน
Okay.
มันก็อยู่ที่ช่วงจังหวะแล้วด้วย ไปกันเรื่อยๆครับ ยุคโควิดก็ต้องหาตังค์ทางนี้นะครับ หาแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องเหนื่อยเรา มีตังค์เลี้ยงสาวๆสบายๆนะ อย่าไปโลภมันอย่างเดียวพอ เอาได้เท่าที่เอาพอ ซื้อไปเลยดีกว่า ก็ ซื้อที่เบ็ดซื้อดีไหมสุ่มซื้อไปเลย8 หมุนนะครับผม ดูเสียงนี่ดูเสียงเร้าใจมากเสียงเกมเนี้ย มีหัวล้อเลยดอกแรกมาเปล่า ธงแดงมาแล้ว เอา เข้าดิ เอาคูณไปก่อน สวยงามดอกนี้900 กำไรแล้วอะ ซื้อที่แรกก็กำไรมาเลย สุดยอด ให้ดูดิ มาแล้วไงเอาแล้วไง ก็ช่วงเวลาก็ประมาณ5 ทุ่มนะครับตอนนี้ บอกแล้วว่ามันมาดี ไปตามกันได้เบิ่ม คูณน้อยอยู่นะ ไหลเรื่อยๆอ่ะ ไม่น่าเด็กไม่มา ลองไปทำตามกันดูนะก็สูตร auto แล้วก็ค่อยซื้อเอา
Okay.
กำไรนะแต่มันยังไม่เยอะพอไง แต่ก็อย่าไปโลภมาแล้ว แต่ไม่โลภก็อยู่ไม่ไหว ต้องโลภหน่อยอะ ไม่ได้ไม่ได้กำไรไม่ถึงไม่ถึง เพิ่งจะคืนยังไม่ได้กำไรเลยเพิ่ง <laughs> ไม่ได้กำไรเลยนี่หว่า เพิ่งจะมาคืนทุนหนึ่งเอามาตั้ง 3,500 ไปกันเรื่อยๆกันเบ็ด10 auto ไปก่อนนะ30 ทีครับ เทอร์โบไป ก็ โหเต็มแผงแต่แม่งไม่เท่าไหร่ กูก็ลองเซิร์ฟเวอร์เลย คิดว่ามันจะเยอะไงแต่มัน ข้างนอกไม่มีคูณมันก็ไม่เยอะนะ เดี๋ยวดูกันวันนี้ พูดปุ๊บก็ โชว์หน่อยแล้วกันเหี้ย
สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย
มา หลอกอีกแล้ว ทุกทีเลย เจอแบบนี้ทุกทีเลย ก็อัดไว้ให้ดูนะครับคลิปนี้ เอาไว้เป็นกำลังใจในการปั่นหน่อย คอมโบไปดิ ก็ปั่นไปครับเผื่อมันเข้าเองด้วยหรือว่า มันจะแตกนอกนะ ก็ ลองวัดดูกัน จะแตกนอกแตกใน ซื้อไป 2,200 ครับวัดไปเลยดอกท้าย เบ็ด30นะครับ เรามาดูดอกนี้ว่า สุดกันเท่าไหร่ โหดอกแรกเวิร์ด เคมา ขอลุ้นหน่อย ซื้อไปแพงเหรอ 2,200 วัดไปแหละ ไอ้เหี้ย นิ่งเกิน เอาแล้วไงแบบนี้ ฟิวเจอร์มาเจมา72
2倍，
มาดิ
4倍。
ดอกนี้ปึ้ม200ลองซะน่ากลัว200อีหมุนนึง สงสัยจะเรียบร้อยว่าดอกนี้ โอ้โห เรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ รอแหละ รอแหละย้ำแม่งมาเลย โอ้โห สาชมว่ามาดีแม่งเจออย่างงี้เจ๊งเลย ไปต่อ เกมยังไม่จบ สู้สุดตัววันนี้ ข้างนอกมันเข้าดีกว่านะ ข้างในไม่ค่อยเข้าเลย มันก็เป็นบางช่วงนะที่จะเป็นแบบนี้นะ แล้วแต่ดวงง่ายๆ จะได้กินชาบูไข่เจียวหน่อยวันนี้ สงสัยจะได้กินไข่เจียวนะ ชาบูคงฝันไปก่อน โอ้โห scatter มาให้หน่อยเถอะ อย่านิ่งหน่อยเฮ้ย โชว์เขาไปหน่อยว่าของจริงเป็นไง เอ้า scatter เข้า เอาแล้วไง เอาแล้วไง มันให้เราแก้ตัว เอาแล้วไง ต้องงี้ดิ6เทียบ มาแล้วไง เอาแล้วไง บ่นต้องบ่นมาหน่อยถึงมันจะมา ไม่นะไม่มา เออ300ไปกันต่อดิ โอ้ เคมาดิ เออ สวย ไปดิ มาดิ เออ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย future มาอีกตัวนะครับ465
2倍，
ก็ใครที่เล่นก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ก็ตามผมเหมือนผมได้ สู้สุดตัว แต่ไม่รู้ว่า มันจะสู้เรากลับหรือเปล่า มันไม่มีคูณ เออ future มาก่อน วายมาดิ วายมาสวยๆหน่อย ขอเต็มๆหน่อย ได้อยู่ เออ ได้ดิ600
6倍，
คิวมา
8倍，
มาสวยอยู่นะ เออ 13,000เชี่ย มาแล้วไง เป็นไง ต้องสู้กับมัน ต้องงี้ดิ เออ รู้เรื่องเลย เกือบไม่รอด แต่ก็กลับมาบวกเละเลยครับ ได้กินชาบูแล้วไง ไข่เจียวไม่ได้กินแล้ว ก็ยังชั่ว
4倍，
เอาไว้กินพรุ่งนี้หน่อย ได้จัดชาบูหน่อยละ โอ้โห ดูมาดิ ฟิวเจอร์มาอีกอะ มาสวยๆหน่อย
2倍，
เออ คิวมา ไม่เท่าไหร่
4倍，
โอเค เออ แม่งเข้ารู้เรื่องเลยอะ แล้วเข้าเองเลยนะ อย่างนี้ก็สวยดิ เกือบจะหมดแล้วนะเมื่อกี้
2倍，
เกือบอดแดกแล้วชาบู ยังกลับมาได้ โอ้โห ตัวแดงๆเต็มอะ ยังกลับมาได้กินนะครับ
2倍。
วันว่างๆสำหรับยุคโควิดก็ต้องเจออย่างนี้นะครับ พิธีหาเงินง่ายๆ แต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะผมสำหรับคนไม่มีทุนก็ดูผมไปก่อนได้นะ
4倍。
Okay.
เออ
5 倍。
ไปต่อดิโห มาดิ มาดิ วายมาเลยสวยดิ
2倍。
วายไปอยู่นู่น เออ ยังได้นะ
4倍。
ก็ยังชั่ว เอต่อ
6倍。
รู้เรื่องเลย
8倍。
700เออ มาอีก1,000ครับดอกนี้ ก็ free game ครั้งนี้ก็กดไป18,000นะ รู้เรื่องเลย เกือบไม่รอดแล้วนะ เมื่อกี้ แม่งเข้าให้เราเฉยเลย หยุดก่อนหยุดก่อน เอามา3,500แต่ไป19,000กำไร10,000กว่าบาท จะเหมาชาบูหน่อยเถอะ มาขนาดนี้ แสดงว่างิ้วมันเข้าใจแล้วว่าอยากกินชาบู ไม่ได้กินไข่เจียวแล้ว ก็ คลิปนี้ก็ผมก็เล่นที่ค่าย ตามกันไปได้นะครับ @g2g245d นะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ